คลิปนี้ผมมีพระเครื่องจังหวัดอุตรดิตถ์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญกฐิน 39 ของหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองนะครับ สภาพสวยนะครับ เป็นเหรียญกฐินปี 2539 เนื้อทองแดงผิวไฟสวยเดิมแท้ทันหลวงพ่อนะครับ จะเป็นเหรียญทรงไข่มีหูในตัวนะครับ ด้านหลังระบุชัดเจนนะที่ระลึกงานทอดกฐิน 3 พฤศจิกายน 2539 นะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับน่าเก็บนะครับ ได้เดิมได้สวยนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อทองดำครึ่งองค์นะครับ นี่เดิมมากๆนะครับ ตามซอกนี้ยิ่งแดงเลยนะครับ กฐิน 39 ใครสนใจนะ เหรียญนี้เปิดไว้ 200 บาทรวมส่ง นะครับ หลวงพ่อทองดำวัดท่าทององค์ตามในคลิปเลยนะครับ 200 นะครับ 2 โค้ดนะครับ ตรงสังคติจะมีโค้ดคำว่ากฐินแล้วก็ 39 นะครับ นี่ชัดเจนลึกคมชัดนะครับ ลักษณะโค้ดเป็นโค้ดตอกแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นหลังยันตัวนะนะครับ ตัวใหญ่หนาคมนะครับ เดิมๆนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อทองดำวัดท่าทอง